อ้าวรวยมากๆโชคดีมีสุขนะจ๊ะ อ้าวรวยๆคุณเอ้ยเข้ามาแล้วลูกเข้ามาแล้วจ้ะ รวยมากๆปรารถนาสมหวังทุกอย่างไปไหมลูกจ๊ะ อ้าวโชคดีมีสุขรวยๆนะจ๊ะ ของหนูเด้อลูก รวยมากๆปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะ อ้าวรวยๆลูกเอ้ยโชคดีมีสุขนะจ๊ะ รวยมากๆปรารถนาสิ่งใดเขาได้สิ่งนั้นสมความปรารถนานะจ๊ะ รวยๆขอให้โชคดีมีสุขนะ อ้าวรวยๆลูกเอ้ยโชคดีมีสุขนะจ๊ะ อ้าวรวยๆนะจ๊ะ รวยมากๆแขนก็สุดแขนนะยืดไปสุดแขนนะ อ้าวรวยๆเจ้าโยมจ้าโชคดีมีสุขนะ อ้าวรวยๆคนเอ้ยโชคดีมีสุขนะจ้า อ้าวรวยมากๆปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะ เป็นอันว่าหลังจากท่านโยนสตังค์ให้แล้วนะ
ครับ
ท่านก็หายไป
ไม่ต้องเปิดประตูออกนะ
ไม่ต้องเปิดตัวออกออกหรือไม่ออกมันหายเฉยๆ
อ๋อครับครับ
นะ พอตอนเช้าเจ้าผู้จ่าพยาบาลมันก็มาเปิดประตู แล้วก็คุยไปคุยมาถามว่าหลวงอาครับเมื่อคืนนี้มีอะไรบ้างไหม
แน่ เข้าใจเข้าใจ
<laughs> เขาถามว่ามีอะไรบ้างไหมบอกเห็นพระเจ้าตากสินท่านมาว่ะ
เออ
ท่านมาว่ายังไงบอกเล่าเรื่องย่อให้ฟังเอาย่อๆก็แล้วกันนะ
ครับ เออ
ถ้าเล่าละเอียดก็ต้องเล่ากันยันวันเลยจ้ะ
ครับ
แต่ว่าเวลาท่านจะกลับ ท่านบอกว่าท่านไม่มีตังค์ท่านมีมา25 ตังค์ท่านโยนไปใต้เตียง เท่านั้นมันรู้เรื่องนะเราไม่รู้
โอ้โห
ไม่ไปคิดเป็นหวยไอ้เลขตึกท้าย2 ตัว
สองตัวรัฐบาลเอา
โอ้
ข้างล่างใช่ไหม
รัฐบาลก็ดีแล้วตะเขียนด้วยที่
<laughs> รัฐเขียน
เป็นอันว่าทำอาจารย์เอกออกจากราชการไปหนึ่งคน
อุ้ยน่าสงสารโถยจังสงสารหน้าตา
ไม่ใช่ถูกไล่
ทำไมอะ
มันได้สตังค์กระสอบข้าวสาร
หมายถึงว่าที่เอาเงินไปถูกหวยเล่นหวยถูกหวยงั้นเหรอโอ้โห
ใช่ โอ้โหลาออกเลย น่าเสียดาย
มา
นายเรียนจ่ามาแค่จ่าเอกได้แค่จ่าเอกไปซะแล้วน่าเสียดายแต่มันไม่เสียดายฮะ
ครับ โอ้โหถูกมาก
ฉันไม่อยากรู้ว่าเป็นหวย แต่ตอนรุ่งขึ้นรู้สึกสตังค์มาเยอะตอนนั้นฉันเข้าโรงพยาบาลไม่มีตังค์น่ะ ตามปกติฉันไม่มีตังค์เขานะ
อ๋อ ครับครับ
ตังค์ให้เป็นส่วนตัวแต่จริงถือเป็นของสงฆ์หมด
โอ
ที่ถวายมาเนี่ยถือเป็นของสงฆ์หมดเพื่ออานิสงส์บรรดาญาติโยมใช่ไหม
้ อ๋อครับครับ
แล้วได้อานิสงส์ใหญ่ เวลาเข้าโรงพยาบาลจริงๆก็มีตังค์อยู่ไม่ใช่ไม่มีตังค์เลยมี20 บาท
โอ้โหแม้สมัยก่อนหลวงพ่อรวยจนขนาดนี้เหรอ
ไอ้20 บาทที่ต้องประจำกระเป๋าไว้เพราะอะไรไหม
ครับ
ถ้าใครมันจุดธูปอย่างน้อยวันที่3ต้องถึง
โอ้
ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้เหตุผลไม่อยากไปเฉยๆก็จุดธูปเรียกนะ
อืม ครับครับ
เดี๋ยวนี้ไม่เอาเขาจุดเท่าไหร่ก็ไม่ไป
ถึงจะจุดหลายๆดอกหลายครั้งหลายหนก็
กี่ตังยังไม่ไปเลยไปไม่ไหวเมื่อก่อนยังหนุ่มอยู่นี่
อ๋อ
20 บาทแล้วเพื่อค่ารถค่าเรือทำนั่นเองไม่มีอะไร
สำหรับจะเดินทางไปสงเคราะห์งั้นเหรอ
ใช่ใช่ท่าน เขาจุดธูปไม่เกิน3
แหม
วันถึงแล้ว
แหมคิดว่ากลับไปจะลอง <laughs>
จุดได้ไม่เป็นไรหรอก
ครับแล้วแต่
ลูกมีที่บ้านแล้ว
ครับโอ้โห โอ้ให้ลูกทำงานแทนงั้นเหรอ
ใช่
งั้นก็ตกลงว่าพอรุ่งขึ้นก็ถูกกันเยอะแถวๆนั้นเลย
ฉันก็แปลกใจว่าเอ๊ะมันเอาอะไรตังมาให้กันทำไมวะ สรุปแล้วเงินได้ตั้ง 4-5,000 บาท
โอ้โห
ถามพวกมึงเงินเดือนเท่าไหร่วะ ถ้าตังไหนมาให้กู ตัง25 ตังครับ ไอ้เราจะนึกไม่ออก
เออ
ตังละว่า25 ตังที่พระเจ้าตากสินโยนใต้เตียงอ่ะ ถามทำไมมันออก2 ตัวโอ้โหกูไม่อยากรู้กูรู้เองเอามั่ง
<laughs> นั่นน่ะสิ
ไอ้เรา ท่านใบหวยเราก็ไม่รู้นะแต่รู้เอามั่ง
ครับ โอ้โหสมัยก็จะได้ค่ารถอีกเยอะเลยเชียว
แต่ไม่ได้เสียตังค์ได้ตั้งหลายพันดีไหม
โอ้พันสมัยนั้นไม่ใช่น้อยนะพ่อ
ก็จะน้อย
โอ้โห
ได้ช่วยคนไข้ที่จนๆไม่ได้เยอะค่าอาหารการบริโภคค่ายุงยา
ครับ เอาเดี๋ยวเงินที่ได้ในวันนั้นไม่ได้เอาไว้ใช้ส่วนตัวหรือจะเก็บ
ก็กินมั่งใช้บ้าง แต่ว่าก็ให้เขาช่วยไอ้ที่จนเยอะเนี่ยเขาไปป่วยนะ
อ๋อสงเคราะห์คนอื่นด้วยนะฮะ
ก็ไม่มีขนมจะกินของโรงพยาบาลก็ไม่มีอะไรนักนะ
ครับ
อยากกินขนมอะไรเขาหามาขายใครอยากกินก็กินจะจ่ายตังค์ให้
อ๋อ
ก็รวมความว่าเรื่องนี้จบตอนในย้อนถอยหลังไปอีกหน่อยตอนที่จะเล่าให้ฟัง
ครับอ๋อ
อีกนิดมันก็น่าฟังเหมือนกัน
ครับแม่นี่ หายากหาฟังยาก
มีตอนหนึ่งขณะที่ยังรับราชการอยู่ด้วยกัน
นี่ไอ้
พระเจ้าตากสินเป็นพระเจ้าตากสินแล้ว
อ๋อ
แต่ตากไม่แห้ง
<laughs>
และนอกจากนั้นก็เป็นข้าราชการ เวลานั่งคุยกันไอ้คนนี้มึงเป็นพยานนั่นนะ ไอ้คนนี้มึงเป็นพยานนี่นะ ให้เป็นพยานแง่งก็ไม่มี
แล้วก็ใบประกาศนียบัตร
มีให้เขียนที่หลังเลยๆจุดนี้มีจุดนะ
อ๋อ อ๋อแต่งตั้งโดยคำพูดเดี๋ยวนั้นเลยเหรอครับ
ชี้เลยมึงเป็นพยานนั่นมึงเป็นพยานนี่ว่าไปตามเรื่องตามราว
โอ้
ก็รุ่นราวคราวเดียวกันใช่ไหมอ่อนกันปี2
อ๋อครับครับ
ปี เป็นนักรบมาด้วยกัน
อ๋อ
แล้วต่อมาคราวหนึ่ง ไปตั้งรับทัพพม่าอยู่แถวกำแพงเพชร
โอ้โห
พม่ามันจะมาใช่ไหม
ครับครับ
ความจริงมันมาแล้ว แต่ไปตั้งทัพรับที่นั่น ก็ยังไม่ได้รบกัน
โอ้
ทีนี้ตอนเย็นบรรดาสิบทหารเสือ ก็ออกจากค่าย เป็นพญาทั้งหมดใช่ไหม
ครับ
พระเจ้าตากสินไม่ได้ไปนะเฉพาะสิบทหารเสือ
อ๋อเฉพาะทหารเสือไปนะ
เวลานั่งไปก็นั่งเสลี่ยงไปคันหาม
ครับ
พอถึงลงเหล้าเสร็จ ก็ขับเสลี่ยงกลับ
อ่า
บอกมึงกลับไปได้ไม่ต้องคอย
แน่
กูมาเป็นพญากลับไปเป็นหมากลับไป
โอ้โห
พญาเวลามากูเป็นพญาเวลากลับกูเป็นหมามึงไม่ต้องหาม
โอ้โห
บอกตรงไปตรงมานะโดยจ้า
แหมเลื่อนยศตัวเองลงทันทีเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ เพราะอะไรไหม
ครับ
ตั้งใจจะฟัดเหล้าให้เต็มที่ดิ
โอ
กิน้ให้ถนัดยัง มันว่างสงครามก็สงครามมีอยู่จริงแล้วแต่ยังไม่ได้รบกันนี่
ครับก็
อ้าวรวยๆลูกเอ้ยโชคดีมีตุนะจ๊ะเอา ฮะ12เลย
สี่องค์
สี่องค์สองห่อไม่ไงหรอวะ เอา ก็เป็นว่ากินเหล้ากันตามสบายขันหามกลับแล้วใช่ไหม
ครับ
มันก็ใกล้พลบค่ำ เดินกลับค่าย
อ้าวตกลงก็ไม่ต้องขึ้นตัวเองแล้วขากลับแล้ว
เอาเสลียงอะไรกลับมาแล้ว บอกแล้วว่ากูจะเป็นหมากลับ
โอ้โหไปทั้ง
กูมาเป็นพญากลับไปเป็นหมากลับไปมึงไม่ต้องหาม หาหมาเสียศักดิ์ศรีพวกนั้นมัน
โอ้ให้เกียรติ
รวยๆนะจ๊ะที่ท่านเล่าให้ฟังนะ
ครับครับ
สิบทหารเสียของท่าน ตอนนี้พอไปถึงค่ายหน้าค่ายค่ายเขาปิดแล้วเข้าไม่ได้ผิดระเบียบ
โอ้
รวยๆเออโชคดีมีสุขนะจ๊ะ
โอ้ ถือว่าหมดเวลาแล้วนี่จะใครจะเก่งจะแน่ขนาดไหนใหญ่ขนาดไหนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนกับเพื่อนไม่ได้ เวลานั้นเจ้าตากสินเป็นพระราชาแล้ว
โอ
ท่านก็เป็นแม่ทัพคำว่าแม่ทัพต้องแม่ทัพ
้ ครับ
ระเบียบวินัยต้องมี
อ๋อ
ในเมื่อเข้าไม่ได้ก็ต้องนอนหน้าค่ายเป็นเพื่อนทหารยาม
โถไปทั้ง
นอนแบบสบายครอครอครอ นะเมาด้วยไหม้
โอ ยิ่งสบายใหญ่เลย
สบายใหญ่ เดี๋ยวนอนดีกว่าหมาหน่อย หมามันนอนสั้นเรานอนยาวคน
<laughs> ครับ
ทหารนอนยาวนะ
ครับ สบายเลยนะ
สักประเดี๋ยวเดียวพอค่ำหน่อยเดียว ยามให้สัญญาณแบบพม่ามาแล้วครับเท่านั้นแหละ หายเมาเลย
โอ้โห
ไอ้พม่านี่แก้เมาได้
ครับโอ้โห
ลุกขึ้นคว้าดาบวิ่งไป พญาพิชัยที่ดาบหักเพราะหยิบดาบผิด
โอ
ไปหยิบ้ดาบพลทหารเข้าดาบนายทหารต้องหนามาก
อ๋อ
นะ หยิบดาบพลทหารก็เข้าตีข้าศึก นี่พระเจ้าตากสินก็ยกทัพออกมาไปออกมาแล้วฟันกันนานหน่อยนะ
ครับครับ
ที่เราฟันกัน เรียก10 ต่อ 1กองทัพ
โอ้โห
นั่นโผล่มุมไผ่ไหม พอพญาพิชัยดาบหัก รอหนึ่งก็เข้าคล่อมช่วย พอช่วยได้ก็ฟันในข้าศึกนั้นตาย พญาพิชัยก็ฟ้าดับไอ้นั่นได้ฟันต่อไปอีก
โอ้โห
ที่เพราะอะไรเพราะทุกคนหนังเหนียวหมด
โอ้
เมื่อรอหนึ่งยกทัพมาช่วยกองทัพไอ้ข้าศึกก็แตกกลับไป
ครับครับ
นี่ตัวนี้ดีนะช่วงนี้ก็ดี
โอ้ไปกินขาไปไปแบบพญาขามากะมา
หมากลับ
ครับ
ต้องใช้ศัพท์สุพรรณ
ครับ
หมา
โอ้10ต่อกองทัพใช่เหรอครับ
ใช่ใช่
โอ
แต่ค้วามจริงไม่รบชนะทั้งสิบพระเจ้าตากสินยกไปช่วย
อ๋อ
อีตอนนั้นไม่รู้ท่านบอกมันไม่รู้ว่ามากหรือน้อยหรอก
อ๋อ
มันเมา
โอ้
และประการที่สองเป็นแม่ทัพอยู่ด้วย
ครับ
เชื่อหนังตัวเองและเชื่อฝีมือตัวเอง
อ๋อ
ก่อนที่พระเจ้าตากสินจะออกไปได้ไอ้พวกนั้นตายไปหลายสิบ
โอ้โห
อ้าวรวยๆจ้า พวกทหารเลวมาปะทะกับแม่ทัพนี่มันจะทนไหวหรือ
เออและครับครับครับ ทั้งฝีมือทั้งไอ้กำลังต่างกัน
เดี๋ยวจ้า รวยๆนะจ้า อ้าวรวยมากๆลูกเอ้ยโชคดีไม่สุดนะ อ้าวรวยๆลูกเอ้ยโชคดีไม่สุดนะจ้า อ้าวรวยมากๆปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะคุณ รับ อ้าวรวยๆลูกโชคดีมีสุดนะจ๊ะ อ้าวรวยมากๆลูกเอ้ยโชคดีมีสุดนะจ๊ะ อ้าวรวยๆโชคดีมีสุขคุณเอ้ย รวยมากๆปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะ รวยๆนะจ๊ะโชคดีมีสุขนะ อ้าวรวยๆโชคดีมีสุขนะจ๊ะ รวยมากๆโชคดีมีสุขลูกเอ้ย อ้าวรวยๆนะจ๊ะโชคดีมีสุขนะนะ ได้ยกทรง
ตลาลัก
ไอ้ศัพท์ว่าข้าบัวจงอย่าไว้ใยนี่เป็นศัพท์ของรอนหนึ่ง
โอ้
ที่เรียกลูกชายพระเจ้าตากสินเข้ามาเฝ้า
โอ้โห
ให้รับราชการต่อไป เขาไม่ยอมรับราชการไปสั่งประหารชีวิต คนอื่นตายแทนอีก
อ่า
สั่งประหารชีวิตแต่คนอื่นตายแทน
โอ้โหตำราเดียวกันหมดเลยนะ
หมดเดียว
ตากตาก
ก็จึง เมื่อพ่อไปอยู่ นครศรีธรรมราชใช่ไหม
ครับ
เปลี่ยนชื่อใหม่ ให้เป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช
โอ้
ให้เป็นพญาไป
ครับ
ที่แรกไม่ได้เป็นพญาเลยนะเลยจ้า
ครับ
ที่แรกเป็นเจ้าให้เป็นพญาไปจ้า
เออ
ได้เลยจะเข้ามาใกล้ๆโยมเอ้ย โยมเองไหมจ้า
โอ้นี่ตกลงว่าไม่
แต่ลูกชายคนก็เป็นพ่อค้าสำเภาหาเงินมา
โอ้โห
ช่วยรวยๆคนเอ้ยเท่าไหร่จ้า เท่าไหร่จ้า รวยๆนะพระ อ้าวรวยๆลูกเอ้ยโชคดีมีตัวนะจ๊ะ รวยมาอ๋อเฟ้อแล้วรวยมากๆลูกเอ้ยโชคดีนะ ปรารถนาสมหวังทุกอย่างลูกเอ้ยเอา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ครับ
ผีเล่าให้ฟัง
อ๋อ
ฉันก็เลยเมื่อสมัยที่ท่านวิภาวดียังอยู่ตอนนั้นไปกับท่านนะ
ครับ
ก็ไปถามผู้ว่าราชการจังหวัดว่าถ้ำพระเจ้าตากสินอยู่ไหนเขาพาไป
โอ้ของจริงยังอยู่เหรอครับ
ของจริงยังอยู่ เครื่องใช้บางอย่างยังอยู่เขาเก็บไว้ ไอ้กุฏิหลังนั้นความจริงมันน่าจะพังไปแล้วแต่ก็ทำใหม่ให้เหมือนเดิม
เออ เอออนุรักษ์เขาไว้นะ
ใช่อนุรักษ์ไว้
ครับโอ้ อันนี้สิครับที่ว่ายืนยันได้เลยว่าที่ในกระสอบนะกระสอบปลอมตายปลอมนะ
ไม่ตายจริงๆไม่ปลอมแต่คนอื่นตายเลยจ้ะ ประวัติศาสตร์เขียนไม่แจ๋วเลยนะเลยเลยเอ้ยโชคดีไม่ทุนจ้ะ
ครับ ทุบด้วยท่อนจันทร์
เอาเลยๆนะจ้าโชคดีมีสุขนะ
ฮะ
เอาเลยๆนะจ้าโชคดีมีสุขเอ้ย
เหรอ
ประวัติศาสตร์จะหาเขาเขียนผิดไม่ได้ยกทรงนั้นเลยๆจ้ะ
ครับครับครับ
เขาสั่งให้เขียนแบบนั้นก็ต้องเขียนแบบนั้น
เออเอออันนี้สำคัญนะ งั้นก็นักศึกษานักเรียนเรียนต่อไปก็ต้องเรียนแบบอย่างนี้นะ
ก็ใช่ไปต่อตามความจริงตกหมด
ครับ
โดยจ้าโชคดีมีสุขนะ ก็มีครูบาอาจารย์หลายคน จากมหาวิทยาลัยต่างๆ แกไปพบสถานที่เข้า ก็บอกประวัติศาสตร์น่าจะเขียนใหม่ครับ
โหหลักฐานปัจจุบันเขามีครบเลยนี่นะ
บอกว่าจะเขียนใหม่ก็เป็นเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของฉัน
แล้วก็ตกลงว่าสิ้นพระชนก็ไปสิ้นพระชนที่ถ้ำ
ใช่ใช่
ที่
ถ้ามีปัญหาว่าทำไมจึงไม่ตกนรก ท่านไปท่านเจริญกรรมฐาน
ที่หลวงพ่อพูดตอนต้นที่ว่าอะไรเคยฆ่าคนฆ่าอะไรมามากมายก่ายกองนี่แหละนี่แหละ
ใช่นั่นนี่ ท่านเจริญกรรมฐานอยู่เพราะอำนาจของกรรมฐานบาปตามไม่ทัน
โอ้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเป็นพระโพธิสัตว์ เคยไปเกิดชั้นดุสิต เลยจ้า
อ๋อตายจากชาตินั้นก็ไปเลยแหละครับ
ชั้นดุสิตเลย
โอ้
อ้าวรวยรวยลูกเอ้ยรวยมากๆนะจ้าโชคดีมีสุขนะทุกคนนะ
อย่างนี้ก็แสดงว่า ถ้าลูกหลานคนไหนใครเก่งมีโอกาสไปชั้นดุสิตก็คงจะต้องไปเจอจะคงไปคุยไปไหว้ไปกราบได้สบายเลยสิครับ
ใช่ ไปถึงก็อยากจะนึกอยากจะทราบว่ามันท่านอยู่ไหนก็ไปถึงพอดี โอ้จ้า เข้ามาจ้า อ้าวรวยๆนะโชคดีมีสุขนะจ้ารวยมากๆคุณเอ้ยปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะคุณนะ แล้วเราคิดว่าการฆ่าคนฆ่าสัตว์ต้องไปนรกเสมอไปไม่แน่นอนนักนะ
แล้ว ครับครับครับ
มันอาศัยจิตดวงหลัง
อ๋อ
ก่อนที่จะตาย
แล้วอีตอนเป็นๆก็มีความดีอยู่
จิตนึกถึงอะไร ความดีท่านก็มีเยอะแต่การฆ่ามนุษย์ก็ต้องถือว่าบาปเป็นของธรรมดา
ด้วย ครับครับครับ
แต่ก็ทำเพื่อคนส่วนใหญ่ในประการที่สองทำบุญเสมอ
อ๋อ
บุญนั้นไม่ได้ขาดวัดถึงมากไงล่ะ
ครับ ก็เรียกว่าเจริญพระกรรมฐานตั้งแต่ออกจาก ไอ้กรุงธนบุรีไปอยู่แล้วกรรมฐานตลอดไปเรื่อยๆกระทั่งถึงตายกันนะ
ใช่ใช่
โอ้อย่างนี้ก็เป็นอย่างเลยนะ
แต่ว่าพระเจ้าตากสินก็มีเมตตาบารมีสูงนะ
อ๋อ
มีเมียไม่น้อยกว่า40 คน
ไหนไม่เห็นเลยประวัติศาสตร์ลงเลยนะ
เขาไม่ได้เขียนไว้
โอ้เจ้าชู้เหมือนกันเหรอครับ
ไม่ใช่เจ้าชู้
อ้าว
มีเมตตา
อ๋อ <laughs> ไม่แพ้หลวงพ่อด้วงงั้นนะ
เลยจ้ะ
อ๋อเห็นติ๋มติ๋มงั้นเอาเรื่องงั้นเหรอ อ่าสิ
อ้าวเลยจ้ะโชคดีมีสุขนะ รวยมากๆจะมาเอ้ย ขอเข้าง่ายๆนะลูกนะปลอดภัยนะ อ้าวโชคดีมีสุขรวยๆนะจ๊ะ แบมือจ้ะโยมจ๊ะ อ้าวรวยมากๆลูกเอ้ยปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะ ให้โชคดีมีสุขรวยๆนะจ๊ะ รวยจ้ะโยมจ้ะ โชคดีมีสุขขอให้รวยมากๆดียื่นมายาวๆเลยจ้ะอย่าไปงอแบบนั้นดิ อ้าวรวยๆโชคดีมีสุขนะจ๊ะ
ยายแบมือนะจ๊ะ
รวยมากๆโยมเอ้ยโชคดีมีสุขนะจ๊ะ เอารวยรวยโชคดีมีสุขนะจ๊ะ เอารวยรวยปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะ จ้ะ
เออที่ตายแล้วก็สบายที่อยู่แล้วก็เป็นทุกข์ แล้วมาเป็นเช่นนี้แล้วในฐานะที่ท่านเป็นอะไร อะไรพุทธมาอะไรเรียกอะไรนะ
พระโพธิสัตว์
ว่าพระโพธิสัตว์ แล้วก็ได้เคยมีโอกาสมาช่วยเหลือเฟือฟายวัดท่าซุงปัจจุบันนี้บ้างหรือเปล่าครับ
มี
อ้าวเขาว่าตายไปแล้วจะมาช่วยเหลือ
เวลานี้นั่งเฝ้าวัดอยู่
อ๋อก็ยามรักษาการเหรอ
ใช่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 เขาจะปั้นรูปไว้
<laughs> โอ้
ปั้นรูปไว้ทั้งเป็นฆราวาสทั้งเป็นพระ
ครับอ๋อทั้งสองแบบเลยนะ ครับ หลวงพ่อคิดสร้างปั้นเองหรือว่าท่านมาบอกว่าให้สร้างหรือยังไงหรือเปล่า
ก็ไม่มีพระท่านมาบอกให้สร้าง
โอ้
ตอนนี้เวลาเขาปั้นได้ปูนหน้าเหมือนจริงๆพระทั้งเขาติ
ครับครับนั่น
แต่ตอนปิดทองมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ฮะ
เออ
เปลี่ยนทองดูไม่เหมือนเลยจ้าโชคดีมีตุตคุณนะ
ครับ
รวยมากๆคุณเอ้ยปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะ
แหมเสียดายตอนเป็นภาพปูนนั้นถ่ายรูปแล้วก็ดีจะได้
ใช่
ว่าเหมือนของจริงใกล้เคียงมาก
เลยเถอะเลยเลยแต่พระท่านบอกว่าอยู่ในเขตวัดให้ปิดทองให้หมด
อ๋อ
เลยเลยจ้า
โอ้ตก
โชคดีมีสุขเอ้ยอะไรจ้า จ้า
แต่
จ้า
เข้าใจผิดคิดว่าตัวจริงน่าจะบึกบึนดุดันโอ้กลับสวยหล่อฟ้าวเหล่าเฟี้ยวเลยนะแม่
โอ้ย ท่าทางที่ท่านเดินมาหาเขาต้องท่าทางคล่องตัวมาก
โอ้
สมศักดิ์ศรีเป็นนักรบไม่ใช่งมงามงมงาม
ครับ โอ้นักรบไปยืดยาดยืดยาดก็
ใช่ไม่ได้
ไม่ได้นะ
เลยรวยรวยเอ้ยโชคดีมีตุนะจ๊ะ อ้าวรวยมากๆพัฒนาสมหวังทุกอย่างนะ เธอจ๊ะ ก็เป็นว่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องทำบาปใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้นึกถึงพระเจ้าตากสินและองคุลิมาน
โอ
หรือสุป้ฏิทิตาเทพบุตร
ครับครับ
คนนั้นยังร้ายกาจใหญ่รวยๆนะจ๊ะ
นั่น
อ้าวโยมโชคดีมีสุขรวยมากๆ
แล้วโอ้
ปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะ
ครับ
เอาไปนิพพานชาตินี้นะ
นั่น
ครับ ปรารถนาอย่างนี้แหละ
จ้าจ้า
เออดีได้
ผมยังมีอีกครับ
เอาเลยฟังไปเลยจ้า โอ้มนาสาธุนะจ๊ะ
ครับ ที่ผมถวายทานสังฆทานทั้งเช้าทั้งเย็น
โอ้ดีโมนาสาธุนะจ๊ะ
ครับ นี่ถวายที่ช่วยการศึกษา 1,500 นี่สร้างโคมไฟอันนี้สลัก
โอ้
ไร่
เอาจ้ะ เอารวยๆลูกเอ้ยโชคดีมีสุขนะจ๊ะ เอารวยๆลูกเดี๋ยวเก่งๆจ้าลูกแบบโอ้เก่งมากเก่งมากลูกเอ้ย โชคดีมีสุขรวยๆนะจ๊ะ อ้าวรวยๆน้องห่อเลยรวยมากๆเลยโชคดีนะ อ้าว แล้วจบหรือยัง เห็นยังต่อ ปริญญาโทเหรอดีดีลูก
สบายไปแล้วนะ สง
ความจริงพระเจ้าตากสินใครจะนึกว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน
อ่า
ลูกเจ๊กเจ้าของสี
โอ้โห
ใช่ไหม
ว่าไม่น่าเชื่อเลยอ๋อเตี่ยเป็นเจ้าของโรงสี
ไม่น่าเชื่อ แต่ เตี่ยกับพ่อเป็นเจ๊ก
ครับ แค่ตึงหนังเที่ย
เลยจ้ะ
นึกว่าอะไรแล้วพูดไส้งงกันแหละ คือเลยเตี่ย
ฮัลโหลจ้ะ
เตี่ยกับพ่อเป็นเจ๊กอ๋อ